If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมไอตีสล็อตก็ดีเช่นเคยนะวันนี้ก็อยู่กับ สิบสอง iwinR ค่าย PG สล็อตเหมือนเดิมเลย ไม่ไปไหนแน่นอนค่ายนี้เล่นยาวๆ <laughs> ค่ายอื่นไม่แตกไอสัตว์ไม่ใช่อะไรยอกยอก เรามาดูช่วงเวลากันดีกว่าครับ สิบเอ็ดถึงสิบสามนาฬิกานะครับผมก็จะมีไอเสือนะครับกับแมว เสือกับแมวอ๋อ อ่ะท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้พูดคุยกันในกลุ่มได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมก็เมนแรกเลยใต้คลิปเพียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผม มา น้องไทเกอร์นะครับผมพยัคฆ์แห่งลาภ <laughs> พยัคฆ์แห่งโชคลาภแห่งลาภเฉยกู อ่ะก็คลิปนี้ไม่หนุ่มนะทุยไม่สนับสนุนให้เล่นตามดูความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม พวกมาสองเก้าเก้าอีกเช่นเคยเลยนะครับผมเลขนำโชคนะครับ มาเรามาดูดีกว่าว่าจะลงจะไหลแค่สักแค่ไหนกันเชียวเดียว กันเชียวเดียวเฉย โอ้โหเรียบร้อยวายสวยแต่ไม่เชื่อเม็ดเค โอ้อือ เออเออนายเสียงมันนะครับผมกวนตีนมากเลย โอ้เย่ <laughs> กูฟังเสียงมันแล้วกูฮามากเลยจังหวะนี้ไอ้อย่างไงครับ เรียบร้อยเสือเต้นขึ้นมาแล้วก็ตุงดุงดุงดุงอ่ะดึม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 ยังไงครับผมจะติดคูณสิบหรือเปล่า ไอเสืออ้วนนี่ฮะ ไออ้วนไออ้วนช่องกลางเลยช่องกลางลงมาเรียบร้อยคูณสิบมาทั้งที่เรียบร้อยครับดอกแรกเท่าไหร่ดูสิ ห้าร้อยบาทโอเคได้อยู่ครับผม ดูพุง <laughs> ดูพุงมันน่ารักมากเลยนะผม เฮ้ย โอเคมาว่ะเอาเรื่องจัดนะครับ ไหลไปพันห้าเลยโอ้โห เพิ่ม bet ทีเดียวไปพันห้าเลยเลยเพื่อนโอ้โหดูพุงมันอ้วนน่ารักเหลือเกิน bet ห้านะครับเมื่อกี้ขึ้นโอ้โหใครจะเพิ่ม bet แล้วก็ลองหมุนดู มาเพิ่มเป็นสามสิบเลยครับมีมีทุนและมีทุนและ อ้าวไม่กระโดดด้วย เออนายยังไงต่อ อ่าโอเคได้อยู่ไม่เป็นไร ให้ภัยได้แต่โอ้โหเหี้ย <laughs> กูฟังเสียงแล้วกูขำค้างเลยแต่ในวันนี้ มาน้องส้ม มาแล้วก็กล้วยส้มนี่มาทุกเกมจริงๆเอา ยังไงหมดก๊อกหรือยังหมดก๊อกแล้วหรือยังไอเสือไอเสือว่าไงเต้นมาแล้วหนึ่งทีครับจังหวะนี้ลุ้นกันอีกดอกหนึ่ง ขึ้นไหมขึ้นไหม ฮัลโหลสองช่องสองช่องสองช่องเรียบร้อยคูณสิบรอบที่สองนะครับผม หนึ่งพันนะดอกนี้ใช่ป่าวะ โอเคหนึ่งพันจริงๆด้วยเพราะคูณสิบ อู้ไหลจัดว่ะวันนี้คูณสิบบ่อยมากครับผมสามสามรอบแล้วไหมสามรอบแล้วนะครับผมตอนนี้ โอ้โหมันยอดจริงๆเลยว่ะเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดมา อ่าเฮียโอเยโอเยไปหนึ่งทีโอเค เริ่มเงียบแล้วสัตว์
Nice.
หมดก๊อกยังไงน้อง bet สามสิบนะครับตอนนี้นะครับผมเฮียเพิ่มเมื่อกี้อะอะอะเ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 รียบร้อยโรงเรียนจีนเลยลูกพี่เอ๋ยขึ้นหลีกแล้ว bet สามสิบบาทนะครับท่านผู้ชม มาดูกันว่าจะแตกไหม คูณไหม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  อ้าวเรียบร้อยเบ้าแดก <laughs> ไอ้เชียเอ๋ยเจ็ดสิบสองบาทเฉย
Nice.
อ่ะ โอ้เย่มา ขอไหลๆ โอ้มาโอ้โอ้ เท่าไหร่วะมือพันสองนะครับผม โอ้โหไปสามสิบมาว่ะเพื่อนหมื่นสองครับดอกนี้ท่านผู้ชมเอ๋ยโอ้ยเท่ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดนะครับ โอ้โหคูณสิบเมื่อกี้พันสองใช่ไหมคูณสิบโอ้โหแล้วดูดิตัวแพงทั้งเลย อย่างสวยว่ะไหลจัดเลยครับผมหมื่นห้า อะไรมันง่ายขนาดนี้ easy easy ว่ะเพื่อนมา อ่าสักนิดสักหน่อยแล้วกัน ห้าร้อยทีเผลอไปอีกอีกสักทีนึงเจ็บไหมละมึงเก้าร้อยโอ้โหได้เยอะอยู่นะพันหนึ่งโอ้โห คุ้มอ่ะคุ้มอ่ะ bet ห้า bet ห้าร้อยอู้มาว่ะเพื่อนโอ้โหวายเต็มจอเพื่อนเอ่ยเท่าไหร่ เฮ้ยเมื่อกี้หมื่นนึงไหมหมื่นคูณสิบเท่าไหร่อ่ะใช่ไหมหมื่นหรือสองหมื่นว่าคูณสิบเมื่อกี้ โอ้โหไหลจัดนะครับผมเท่าไหร่ครับว่าแสนน่ะโอ้โหสองแสน เออบทคำซีว่าวเลยนะครับผมสองแสนนะครับเมื่อกี้ ไม่ใช่แสนหนึ่งวะมัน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 หมื่นหนึ่งไม่ใช่วะ อ๋อคืออ๋อเชื่อมห้าร้อยเมื่อกี้หมื่นหมื่นหนึ่งสองที่นะครับถ้าสองหมื่นสองหมื่นกว่านะครับผมคูณสิบก็ไปสองแสนพอดี โอ้มือลั่นแป๊บนึง โอ้เอาเรื่องจัดนะผมสองแสนแล้วครับท่านผู้ชมเอ่ย โอ้โหแป๊บนึงครับกำลังสตันยี่สิบวิตอนนี้ โอ้โหไหลไหลไหลแบบไหลดีจัดเลยครับผมท่านผู้ชมเอ่ย สักครู่สักครู่ เสียหาไว้เค มาเอาให้สุดดิเอาให้สุดไหนๆก็เอาให้สุดเสีย bet เท่าไหร่อ่ะพันหนึ่ง ไม่เอาสองพันห้าสองพันห้าไป สองพันห้าอีกทีนึง แข่งจังวะ หรือว่าจะไม่แจกแล้ว ไอ้สุดไหมไอ้สุดไหม สองพันห้ามันน้อยไปนะผมทุนมันหนาอะไรน้อง ห้าพันไปเลย <laughs> ไป อีกหนึ่งที แถมไปอีกหนึ่งดอกสองดอกไอ้เหี้ยเอ้ย สองดอกก็หมื่นหนึ่งอ่ะมึงคิดดูแล้วกันโอ้โหไม่ได้คำนวณเลยเพื่อนใจเย็น สิบหมุนมา ขอสักสักหน่อย นิดนึงสองแสนห้าก็ได้สัตว์เออพอมากไปเบ็ดห้าพันนี่คือติดทีหนึ่งมีร้องจ้ากับกูบอกเลย อ้าว อืม อ้าวเออเฮ้อ เออเฮ้อเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นไล่มาสักนิดนึง กูว่าเบ็ดแล้วกูว่าหมดก๊อกแล้วไหมเนี่ยสองแสนนี่คือแบบ เจ๊งอ่ะ กูเนี่ยเจ๊ง เหลือแสนเฉยโอเคเขาเรียกว่าสองแสนดีๆไม่ชอบนะครับชอบให้เหลือแสนหนึ่ง เอาเทอร์โบไปทีเผลอแล้วกันเอาสักทีหนึ่งเอาให้เหลือแสนหนึ่งอ่ะกู ไม่ไหวแล้ว ขอนิดโอเคมาแล้วเริ่มมาวันเริ่มมาแล้วจังหวะนี้ มา มาเรียบ สองแสนสองไม่ชอบชอบเก้าหมื่นใช่ไหมเสียบอกโอเคครับผม <laughs> เอาเป็นว่าไหลดีนะครับแต่ว่าอย่าไปต่อมันเลยนะครับผมไอ้เหี้ยเอย bet ห้าพันไม่ติดสักดอกเลยนะครับผมโคตรจังไรเลยเกมนี้ แต่เป็นว่า เก้าหมื่นได้แล้วแหละนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเลยนะครับสตันเหลือเกินกูคลิปนี้ ก็แบบบวกมาเก้าหมื่นนะครับทุนหลักร้อยบวกแสนไอ้สัตว์เอ่ย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านี้อึ้งแล้วไปแล้วบ๊ายบาย